คุณเคยจินตนาการถึงความเงียบบนรถไฟไหมครับ ไม่ใช่ความเงียบที่สงบ แต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นด้วยความกลัว ความเงียบของคนหลายร้อยชีวิต ที่เบียดเสียดกันในตู้รถไฟบรรทุกสินค้าที่มืดมิด พวกเขากำลังเดินทางไปไหน ปลายทางของรถไฟขบวนนี้คืออะไร สำหรับคนนับล้านในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปลายทางนั้นมีชื่อเรียกที่ต่างกันไป ดาเขา บูเคนวาล เทรบลิงกา และชื่อที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายที่สุด อัลชวิทซ์ นี่คือเสียงกระซิบจากรถไฟขบวนสุดท้าย เรื่องราวที่จะพาคุณเดินทางสู่ใจกลางรั้วลวดหนามของค่ายกักกันนาซี ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1930 เมื่อพรรคนาซีภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่อำนาจในเยอรมนี แนวคิดเรื่องความบริสุทธิ์ของเชื้อชาติอารยันถูกปลุกปั่นขึ้นมา ชาวยิวถูกตีตราว่าเป็นศัตรู เป็นต้นตอของปัญหาทั้งปวงในสังคม มันคือการโฆษณาชวนเชื่อที่ค่อยๆ กัดกินสามัญสำนึกของผู้คน จากการกีดกันทางสังคมสู่กฎหมายที่ลิดรอนสิทธิ์ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้นในปี 1939 นโยบายของนาซีก็ทวีความโหดร้ายไปสู่สิ่งที่เรียกว่า การแก้ปัญหาชาวยิวครั้งสุดท้าย The Final Solution และเครื่องมือสำคัญในการดำเนินนโยบายนี้ก็คือ ค่ายกักกันที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดทั่วยุโรป ลองจินตนาการตามนะครับ ประตูบ้านของคุณถูกทุบกลางดึก ทหารในเครื่องแบบสีเทาตะคอกใส่หน้า สั่งให้คุณกับครอบครัวเก็บของได้แค่ชิ้นเดียว คุณยายที่แก่ชรา เด็กน้อยที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ทุกคนถูกต้อนขึ้นรถบรรทุก ก่อนจะถูกผลักเข้าไปในตู้รถไฟที่เหม็นอับและมืดสนิท การเดินทางที่อาจกินเวลาหลายวันเริ่มต้นขึ้น โดยไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ ไม่มีห้องน้ำ อากาศหายใจที่น้อยลงทุกที ความหวังที่ริบหรี่ สวนทางกับเสียงล้อเหล็กที่วิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และแล้วรถไฟก็หยุด ประตูตู้ถูกกระชากเปิด แสงสว่างที่สาดเข้ามาจนตาพร่า พร้อมกับเสียงตะคอกและเสียงสุนัขเห่ากรรโชก ที่นั่นคุณเห็นรั้วลวดหนามสูงลิบ ป้อมยาม และปล่องไฟที่พ่นควันสีดำคลุ้งฟ้า คุณมาถึงแล้ว ป้ายที่เขียนว่า Arbeit macht frei หรือการทำงานทำให้เป็นอิสระที่ประตูค่ายเอาชวิทซ์คือคำโกหกคำแรกที่คุณได้เจอ เพราะที่นี่อิสรภาพคือสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้รับ แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังอย่างที่สุดนั้น มนุษย์เรากลับมีความสามารถในการปรับตัวและต่อสู้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในมุมมืดของโรงนอนที่หนาวเหน็บ ยังมีเสียงกระซิบเล่านิทานให้เด็กๆฟัง มีการแบ่งเศษขนมปังที่แข็งกระด้างให้แก่คนที่อ่อนแอกว่า มีวงดนตรีของนักโทษที่บรรเลงเพลงเพื่อปลอบประโลมจิตใจที่แหลกสลาย มีการลักลอบจดบันทึกและซ่อนบทกวีไว้ใต้พื้นไม้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อรักษาสิ่งสุดท้ายที่นาซีพยายามจะพรากไป นั่นคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันคือการยืนยันว่า แม้ร่างกายจะถูกจองจำ แต่จิตวิญญาณยังคงเป็นอิสระ ทว่าความหวังเล็กๆ เหล่านั้นกลับถูกบดขยี้อย่างเป็นระบบ ในค่ายอย่างเอาชวิส เบียเคเนา เทรบลินกา หรือโซบิบอร์ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกักกัน แต่เพื่อกำจัด กระบวนการคัดเลือกที่ชาญฉลาดคือการตัดสินชะตาชีวิตในเวลาไม่ถึงนาที แพทย์หน่วย SS จะชี้นิ้วไปทางซ้ายหรือขวา ขวาคือไปทำงานหนักจนตาย ส่วนซ้ายคือการเดินเท้าครั้งสุดท้ายไปยังอาคารที่ดูเหมือนโรงอาบน้ำ พวกเขาจะถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้า ถูกโกนผม และถูกต้อนเข้าไปในห้องที่ปิดทึบ ประตูเหล็กหนักอึ้งถูกปิดลง ความเงียบเข้าครอบงำชั่วขณะ ก่อนที่เม็ดผลึกของแก๊สพิษไซคลอนบีจะถูกโรยลงมาจากเพดาน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ค่อยๆเงียบหายไปภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที นี่คือโรงงานแห่งความตาย คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในระดับอุตสาหกรรมที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยผ่านพบ จนกระทั่งปี 1945 เมื่อกองทัพสัมพันธมิตรเคลื่อนทัพเข้ามาปลดปล่อยค่ายต่างๆ ประตูแห่งนรกได้ถูกเปิดออก แต่ภาพที่พวกเขาพบเจอมันเกินกว่าจะจินตนาการได้ ทหารที่เจนศึกถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อเห็นกองซากศพสูงเป็นภูเขา เห็นผู้รอดชีวิตที่เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ดวงตาเบิกโพลงแต่ว่างเปล่า สงครามจบลงแล้ว แต่สำหรับผู้รอดชีวิต ฝันร้ายยังคงตามหลอกหลอนไปชั่วชีวิต การปลดปล่อยคือจุดสิ้นสุดของการฆ่า แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการแบกรับความทรงจำที่แสนสาหัส เรื่องราวของค่ายกักกันนาซีไม่ใช่แค่บทเรียนประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้า แต่คือกระจกสะท้อนให้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อความเกลียดชังถูกปล่อยให้เติบโต เมื่อคนกลุ่มหนึ่งถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ และเมื่อคนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่รับรู้หรือเพิกเฉย โฮโลคอสต์ไม่ได้เริ่มต้นที่ห้องรมแก๊ส แต่มันเริ่มต้นที่คำพูด เริ่มต้นที่การแบ่งแยกเรากับเขา เริ่มต้นที่ความเฉยเมยต่อความทุกข์ของผู้อื่น คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ขบคิดก็คือ ในโลกปัจจุบันที่ยังเต็มไปด้วยข่าวสารแห่งความเกลียดชัง การแบ่งแยกและอคติ เราได้เรียนรู้อะไรจากเสียงกระซิบของเหยื่อในรถไฟขบวนสุดท้ายนั้นแล้วหรือยัง และเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้แน่ใจว่ารถไฟขบวนแบบนั้นจะไม่มีวันได้ออกจากชานชาลาอีกต่อไป ตลอดกาล